ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Thailand Connect 15:05 น.โดยประมาณจนถึง 15:30 น.นะครับ ออนไลน์ทาง NBT Connect YouTube Facebook และ TikTok แล้วก็ on air ทาง NBT 2 HD ด้วยนะครับ วันนี้ผมอยู่กับพี่ชูชูวัฒน์เลิกศิริสุขครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีคุณเสกครับ
สวัสดีคุณผู้ชมที่รับชมผ่านทางออนไลน์นะฮะคุณนฤมลคุณรัฐคุณจิริสุดาคุณถนัด นะครับอีกหลายท่านฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยมาเจอกับพี่ชูทุกวันศุกร์แน่นอนไม่พลาดการเมือง
ครับการเมือง จังหวะนี้ก็จะเป็นจังหวะที่หลังจากถวายสัตย์
ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วก็จะมีการแถลงนโยบายวันจันทร์วันอังคาร
วันจันทร์ วันอังคาร
ฮะ แต่ว่าประเด็นใหญ่ที่ผู้สื่อข่าวเอ่ยหรือว่าประชาชนทั่วไปสนใจก็คือเรื่องการยกร่างรัฐธรรมนูญ
ครับ
ว่ามันจะไปได้แค่ไหนเพราะมันเป็น หัวใจสำคัญของ MOA ที่พรรคฝ่ายค้าน หรือจะเรียกว่าพรรคฝ่ายค้ำก็ได้ยกมือให้คุณอนุทินเป็นผู้นำรัฐบาลเสียงข้างน้อย เพราะฉะนั้น หัวใจเรื่องรัฐธรรมนูญ
ครับ
ก็จะ น่าจะเป็นกระแสหลัก
ครับ
แถลงนโยบายผ่านไปเนี่ยเรื่องรัฐธรรมนูญก็จะเข้ามา
ครับ
เข้าใจว่ากำหนดวันที่เข้าสภาแล้วด้วย ก็คือกลางเดือนตุลาคมก็คืออีกประมาณ2
ครับ
สัปดาห์
ครับ ก็เมื่อวันก่อน
ครับ
คุณอนุทินก็พูดชัดนะอยู่4 เดือนประมาณปลายมกราคม
ครับ
ก็จะถึงเวลาที่ครบกำหนดแล้วก็ต้องยุบสภาตามที่ตกลงกันไว้
ใช่ครับทีนี้จังหวะและตารางเวลา ประชามติมันถูกกำหนดว่าจะต้องมีเวลาเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ซึ่งนานกว่าเวลายุบสภา เพราะฉะนั้นเรื่องประชามติจะต้องมีความชัดเจนก่อน
อืม
น่าจะถ้าจำไม่ผิดมันจะอยู่ที่ 45-60 วัน
ครับ
น่าจะอยู่ที่ 60 วันถึง 90 วัน
ครับ
ส่วนยุบสภาเนี่ย 45-60 วัน
ครับ
เพราะฉะนั้น ตาราง ถ้ารู้ว่าจะต้องยุบสภาเมื่อไหร่ล่วงหน้าก็จะต้องถอยกลับมาว่าจะต้องมีครม.จะต้องมีมติให้ทำประชามติรัฐธรรมนูญ
ครับ
ทีนี้ ก่อนล่วงหน้าสักเดือนหนึ่ง
ครับ
หรือ 45 วันเสร็จปุ๊บก็ต้องถอยกลับอีกว่าเพราะฉะนั้น จะต้องร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขไอ้ฉบับแก้ไขเปิดทางให้มีการยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่เนี่ย
ครับ
เมื่อไหร่อันนั้นมันก็ต้องย้อนเวลากลับมาเพราะนั้นเขาถึงต้องเร่งเรื่อง ไอ้ ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ256และหมวด 15/1 เนี่ย ในกลางเดือนตุลาคมเลย
อืม
พอกลางเดือนตุลาคม ผ่านวาระแรกใช่ไหมฮะ
ครับ
รัฐสภาจะตั้งกรรมาธิการเพื่อจะเอาร่างทั้งหมดที่ของทุกพรรคเสนอและรวมทั้งร่างของครม.เนี่ยไปยำรวมกันในชั้นกรรมาธิการ
อืม อืมอืมอืม
เขาก็จะใช้ช่วงปิดสภา
ครับ
ยำรวมตัวเนี้ย
อืม
ชั้นกรรมาธิการเมื่อธันวาคมกลางธันวาคมเปิดสมัยสภา
ครับ
สมัยใหม่ขึ้นมาเนี่ย ก็จะมี ร่างรัฐธรรมนูญร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ เสนอต่อสภาเข้าสู่วาระ2วาระ 3พอผ่านวาระ3ปุ๊บจะรอเอาไว้เพื่อจะนำไปสู่การทำประชามติ
ครับ อืม ครับ
ซึ่งตัวนี้แหละที่ระหว่างนี้ก็จะมีอภิปรายไม่ไว้วางใจเกิดขึ้นก็จะประมาณ ต้นมกรากลางมกราซึ่งปลายมกราก็จะเป็นเวลาที่คุณอนุทินบอกว่า120วันจะไม่เกินเพราะฉะนั้นก็เป็นเวลาที่ฉิวเฉียดพอสมควร
อืม
เป็นเวลาที่ฉิวเฉียดพอสมควรว่า รัฐธรรมนูญซึ่งเป็นหัวใจของข้อตกลง MOA
ครับ
ที่พรรคประชาชนทำไว้กับภูมิใจไทยเนี่ยจะทันหรือไม่
อ่า
แต่ว่ากลางตุลาคมเนี่ยมันต้องเข้าแล้ว
ครับ
มันต้องตรงนี้ชัดเจนละ
ครับพี่ชูอธิบายแบบนี้เหมือนกับว่าคือแต่ละพรรคอาจเสนอร่างเข้ามา
ครับ
สุดท้ายเนี่ยเอามากองตรงกลางแล้วก็มีคณะกรรมการกลั่นกรอง
ใช่กรรมาธิการร่วมกันที่จะต้องดูร่วมกัน
อ่า ครับ แล้วถ้า บางอันน่ะบางอันของบางพรรคไม่ได้ถูกบรรจุเข้าไปในร่างกลางอ่ะ
ก็ต้องยอมรับเพราะว่ากรรมาธิการเขาก็จะมีมติออกมากรรมาธิการเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยสสสว
ครับ
และสสก็จะแบ่งเป็นตามสัดส่วน
อืม
พรรคประชาชนได้สส143คน
ครับ
จะมีสัดส่วนกรรมาธิการกี่คน
ครับ
พรรคเพื่อไทยมีกี่คนอะไรเงี้ยจะเป็นตามสัดส่วนที่
อืม
จำนวนสสในสภา
อืม
สวมีกี่คนก็จะไปนั่งเป็นองค์คณะเพื่อจะดูกฎหมายทุกร่างมายำรวมกันเพราะฉะนั้นมันก็จะมีการโหวต
ครับ
กันในชั้นกรรมาธิการอันนี้เป็นปกติ
นั่นหมายความว่าสมมติบางพรรค บางอย่างที่พรรคเนี้ยเสนอมาแต่ไม่ได้ถูกบรรจุไว้ในร่างกลางอันนี้จะไม่มีปัญหาเพราะว่าคณะกรรมการชุดนี้เป็นคนดำเนินการ
ครับ แต่ถ้าสสไม่พอใจก็ไปว่ากันในอภิปรายใหญ่
อ่า
ในองค์คณะใหญ่700คน
อืม
เขาก็เรียกสงวนคำแปรยติ
ครับ
ซึ่งตัวนั้นอ่ะก็ อภิปรายในสภาใหญ่ในวาระ3วาระ2วาระ3เนี่ยก็จะเป็นพูดง่ายๆก็จะเป็นประเด็นที่คนเฝ้าดูอีกเหมือนกันว่า ร่างที่เขาไปกรรมาธิการไปแก้ไขไปยำรวมกันแล้วเนี่ยมันออกมาหน้าตาเป็นยังไง
อืม อืม
แต่ว่าวันนี้มันจะเห็นร่างของ เพื่อไทยเห็นร่างของภูมิใจไทย
อืม ครับ
ครม.ใช่ไหมฮะแล้วก็เห็นร่างของพรรคประชาชนอันนี้แต่ละร่างไม่เหมือนกันเลย
ครับ อืม
มีจุดอ่อนจุดแข็งแตกต่างกัน
ครับ อืม
ซึ่งให้ผมไล่เรียงเลยไหม
เอาเลยเลย
ร่างตัวนี้ก็คือร่างแก้ไขมาตรา 256 เพื่อจะเปิดทางให้มีการยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ
ครับ อืมอืม
ยกร่างใหม่ทั้งฉบับประกอบไปด้วยเนื้อหาอะไร
ครับ
ประกอบไปด้วยวิธีการอะไรซึ่งวิธีการทุกคนเห็นตรงกันหมดว่า มาจากสสร
ครับ
สมาชิกสภาคือต้องหาสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญ
อืม
แต่กรอบใหญ่กว่านั้นก็คือกรอบคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญบอกว่า มีสสรก็ได้
ครับ
ยกร่างก็ได้แต่ต้องทำประชามติก่อนแล้วสสรนั้นมาจากการเลือกตั้งโดยตรงไม่ได้
ครับ
นี่คือคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญซึ่งมีผลผูกพันยังไงใครๆก็ไม่ต้องเถียงกันละเรื่องนี้มาจากการเลือกตั้งโดยตรงไม่ได้
ครับ
ทีนี้มันก็ต้องไปตีความกันแหละว่าไอ้การเลือกตั้งโดยตรงแปลว่าอะไร
อืม
เราก็เข้าใจกันอยู่แล้วว่าการเลือกตั้งโดยตรงคืออะไรใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าเชื่อเถอะว่ามันอาจจะมีปัญหาเรื่องการตีความและอาจจะทำให้ตารางเวลาอาจจะฉิวเฉียด
ครับ
และอาจจะทำให้เป็นเหตุผลที่คุณอนุทินยืดเวลาออกไป
อืม
เพราะว่ารัฐธรรมนูญไม่เสร็จ
ครับ
MOA ไม่เสร็จร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่เสร็จตาม MOA
อืม
ก็เป็นไปได้ว่าเขาจะยืดเวลาออกไปแต่ว่า ตัวสสรตอนนี้มันมีที่มาของไอ้ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญนะจะมีการเพื่อจะไปยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับเนี่ย
ครับ
สสรมาจากอะไรบ้างมันมี3พรรคที่เสนอมาเป็นหลักใหญ่ๆพรรคภูมิใจไทยก่อนในฐานะพรรคร่วมรัฐบาล
เออ ครับ
เขาก็จะเสนอในนาม น่าจะเสนอในนามคณะรัฐมนตรีเนาะ
อืม
เขาจะมีสสรทั้งหมด99คน
ครับ
77คนมาจากจังหวัดต่างๆจังหวัดละ1คน
อืม
22คนจะมาจากด้านนิติศาสตร์7คนด้านรัฐศาสตร์7คนและด้านบริหารราชการแผ่นดินรัฐประศาสนศาสตร์
ครับ
8คน
ครับ
รวมแล้วเนี่ยเป็น22คน22บวก77เป็น99 สมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญนี้จะมี99คน
อืม อืม
เมื่อศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าเลือกตั้งโดยตรงไม่ได้ ภูมิใจไทยและครม.เนี่ยใช้วิธีงั้นคุณเสกอยู่จังหวัดอะไรนะฮะ
อ่างทอง
อ่างทอง คุณเสกอยากเป็นสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญไปสมัคร
อ๋ออ่าอ่า
ไปสมัครในจังหวัด ได้100คน
อ่า
เขาจะให้รัฐสภาซึ่งประกอบไปด้วย700คนนะมีสสและสว
ครับ
เลือก
อืม
จาก100คนในอ่างทอง1คน
อ๋อ
ทุกคนเลือกได้คนละเบอร์
อืมอืมอืม
แล้วเขาก็จะเรียงว่าใครได้คะแนนมากสุด
ครับ
ก็จะได้อ่างทองมา1คน
อืม
ซึ่งก็ได้77คน
ครับ
22คนก็เหมือนกัน
อืม
กลุ่มนิติศาสตร์เขาจะเลือกมาแล้วก็โหวตแล้วก็ได้มา7คน7คนนี่ก็คือโมเดลแบบภูมิใจไทย
อ่า
โมเดลของ การได้มาซึ่งสสรของพรรค ประชาชน
ครับ
พูดง่ายๆก็คือใช้ปาร์ตี้ลิสต์
อืม
ใช้ระบบแบบปาร์ตี้ลิสต์ก็คือกลุ่มหนึ่งไปรวมตัวกันมาเลย
อ่า ครับ
เขาจะมี คณะสสรยกร่างรัฐธรรมนูญนะ
อืม
ทำหน้าที่ยกร่างเลยเนี่ย35คน กลุ่มไหนก็ได้ไปรวมตัวมา
ครับ
อาจารย์อะไรดะสมมุติอาจารย์ปริญญา
ครับ
ในฐานะที่แบบอยากร่างรัฐธรรมนูญและเป็นนักกฎหมายมหาชนก็ไปรวมมา35รายชื่อ อาจารย์วรเจตน์ไปรวมมา35รายชื่อ แล้วให้ประชาชนเลือก
ครับ
แล้วก็คิดคะแนนทั้งหมด กลุ่มอาจารย์ปริญญาได้กี่คนได้กี่เปอร์เซ็นต์สมมุติว่าทั้งคะแนนทั้งประเทศได้
ครับ ครับ
5% ก็เอา 5% นั้น หารกับ35คน
อืม
ก็คือจะได้เท่าไหร่ล่ะ ประมาณ2คน
ครับ
อะไรอย่างนี้เป็นต้นเขาก็จะแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนระบบบัญชีรายชื่อเลย
อืม
เพียงแต่ไม่ใช่พรรคการเมือง
ครับ
มาจากการรวมกลุ่มกันรวมกลุ่มกันรวมกลุ่มกัน
อืม
จะเลือกกลุ่มไหนก็ให้ประชาชนเลือกก็แบ่งกันตามสัดส่วนสมมุติว่ามีแต่คนเลือกกลุ่มอาจารย์วรเจตน์เลยทั้งประเทศ 100% ก็ได้ไปเลย35คน
อืม
อย่างนี้เป็นต้นนี่คือทำหน้าที่ยกร่างคำถามก็จะมีจุดอ่อนว่า อันนี้เนี่ยเป็นเลือกตั้งโดยตรงหรือไม่
เออ
ใช่ไหม
เออ
ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าห้ามเลือกตั้งโดยตรงแต่ก็บอกว่านี่ไม่ใช่การเลือกตั้งโดยตรงนี่เป็นเรื่องการเลือกแบบสัดส่วน
เออ อืม
เลือกแบบสัดส่วนซึ่ง ก็น่าสนใจเป็นร่างที่น่าสนใจเพราะว่ามันจะบล็อกโหวตไม่ได้
ครับ
แต่ร่างของภูมิใจไทยเนี่ยมันบล็อกโหวตได้เพราะอะไรเพราะรัฐสภาเป็นคนเลือก
อืม อืม
หยิบมาจากจังหวัดอ่างทอง1คน
อ่า
สวสีน้ำเงินกี่คนละ
เอาบ้านผมสองคนอ่ะ
<laughs> สวสีน้ำเงินที่โดนดำเนินคดีอ่ะ138คนแล้วพรรคภูมิใจไทยที่ร่วมรัฐบาลกันอีกเมื่อร่างนี้เป็นร่างของภูมิใจไทยด้วยอีก180คน
อืม
รวมๆแล้วเผลอเกินกึ่งหนึ่ง
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาบล็อกโหวตทุกจังหวัดได้
อืม
มันมีความเป็นไปได้เพราะ ในฐานะที่เขาเคยมีประสบการณ์มาก่อน
ครับ
เรื่องการเลือกสวเพราะฉะนั้นร่างของภูมิใจไทยมีจุดอ่อนตรงนี้แต่ไม่ใช่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงแน่ๆ
ครับ
แต่มีจุดอ่อนตรงนี้ว่ามันบล็อกโหวตได้
อืม
ทีนี้ร่างของเพื่อไทยล่ะ ร่างของเพื่อไทยเป็นโมเดลที่3ที่เราจะพูดถึงนะฮะ
อ่า
ก็จะมาจาก100ทั้งหมดมี151คน
ครับ
อ๋อของ ย้อนกลับไปนิดหนึ่งร่างของพรรคประชาชนเนี่ย
อืมอืม
35คนเป็นคนยกร่างแต่เขาจะมีอีกคณะหนึ่งมาจากการเลือกตั้งโดยตรงเลยอันนี้ไม่ได้สนใจศาลรัฐธรรมนูญละ มาจากการเลือกตั้งโดยตรงเลยก็คือแต่ละจังหวัดก็เลือกกันมา100คนทั้งประเทศตามสัดส่วนได้มา100คนแต่เขาไม่ได้ทำหน้าที่ยกร่าง
อืม
ศาลรัฐธรรมนูญกำหนดว่าคนยกร่างเท่านั้นที่จะต้องห้ามมาจากการเลือกตั้งโดยตรงแต่อันนี้เป็นคณะที่ปรึกษา
ครับ
สสรอีกทีหนึ่งคอยกำกับสสรอีกทีหนึ่งอันนี้100 คนเพราะฉะนั้นของพรรคประชาชนเนี่ยเขาจะมี35บวก100
ครับ
35ทำหน้าที่ยกร่างอีก100ทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษา
ครับ
นี่คือของพรรคประชาชนเนาะ ส่วนของพรรคเพื่อไทยเขาแบ่งเป็น2กลุ่มเหมือนกัน กลุ่มแรกก็คือ100คน
ครับ
มาจากสัดส่วนประชากรเขาคำนวณคร่าวๆยกตัวอย่าง100คนของพรรคเพื่อไทยเนี่ยกทมเนี่ยมีได้8คนเนื่องจากจำนวนประชากร
อืมอืม
โคราชก็อาจจะมีสัก6คน
ครับ
แม่ฮ่องสอนจะเหลือ 1อ่างทองก็น่าจะเหลือ1รวมแล้วทั้งประเทศมี100คน
อืม ครับ
จังหวัดตามสัดส่วนประชากรกทมมี8คนใช่ไหม
อืม
กทมไปเลือกตั้งมา ไปเลือกมา
อืม
ได้มา ได้ลำดับได้คนหนึ่งเลือกได้คนหนึ่งแต่เอาคะแนนสูงสุด24คือ8คูณ3ใช้3เท่า
ครับ 8 3 24
เอามา24คนแล้ว24คนนั้นมาให้รัฐสภาเลือกให้เหลือ8คน
ครับ
รวมแล้วทั้งประเทศ100คนอันเนี้ย ก็จะไปกองรวมกันไว้1 อีก51คนจะมาจากสัดส่วนเลือกตามกลุ่ม
อืม
ต่างๆเช่น ที่ปรึก ตุลาการศาลปกครองเลือกมา1คน ศาล ยุติธรรมเลือกมา1คน
ครับ
องค์กรภาคเอกชนด้านสิทธิมนุษยชนเลือกมา1คนรวมแล้ว51คนเอามากองรวมกันเป็น151คนเป็นคณะสสร
อืม
รัฐสภาจะเป็นคนเลือก3เท่าลงมาให้เหลือ1เท่า
ครับ
ไอ้ก้อนแรก100คนเนี่ย ก็จะเป็นวิธีการเหมือนกันคะแนนใครได้คะแนนมากสุดก็จะได้ไป
ครับ
เพราะฉะนั้น ถามว่าโอกาสของเพื่อไทยแบบเพื่อไทยเนี่ยบล็อกโหวตได้ไหมก็เป็นไปได้
อืม
ถ้า เสียงของสสและสวเขารวมกันได้เกินกึ่งหนึ่งเนี่ยเขาบล็อกโหวตได้
ครับ
แต่ก็จะยากหน่อยเพราะว่ามันก็เรียงเขาก็ดูเขาก็จะมีวิธีการเลือกที่ป้องกันการบล็อกโหวตอะเนาะเพราะฉะนั้น
ครับ
แต่ละเรื่องมีจุดอ่อนจุดแข็งเหมือนกันจุดอ่อนที่มากที่สุดในโมเดลของพรรคประชาชนก็คือจะถูกศาลตีความว่าอันนี้เท่ากับการเลือกตั้งโดยตรงหรือไม่
อืม
ถ้าเขามั่นใจว่า ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งโดยตรง
ครับ
ก็ผ่านถ้าผ่านขั้นนี้ได้ ก็ เป็นโมเดลที่น่าสนใจคือไม่ได้มีการบล็อกโหวตใดๆ
อืม
เพราะฉะนั้น3โมเดลนี้จะยุ่งยากหน่อยแต่ถึงที่สุดแล้วในชั้นกรรมาธิการมันจะยำให้รวมเหลือโมเดลเดียว
อืม ใครได้ประโยชน์อ่ะ
ประชาชนนี่แหละมันอยู่ที่
อ้าวพี่ถ้าบอกแล้วประชาชนได้ประโยชน์แต่ประชาชนเขาก็บอกเขาไม่ได้เลือกเลยนะ เออ
อย่างนี้ รัฐธรรมนูญ 40 ที่ทำให้ประเทศไทยก้าวกระโดด
เออ ครับ
ในด้านการพัฒนาเนื่องจากมีรัฐบาลที่เข้มแข็ง
อืม
มีรัฐบาลที่มีอำนาจเต็ม
อืม
มีบัญชาการอำนาจบัญชาการกองทัพได้อำนาจบัญชาการ ข้าราชการได้อย่างเต็มเม็ดเต็มมือเนี่ยนะ รัฐธรรมนูญ 40 ก็มาจากการเลือกตั้งโดยสสร
ครับ
และมาจากการเลือกตั้งโดยอ้อมเหมือนกัน ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งโดยตรง ร่าง 50 และ 60 ที่พันธนาการประเทศไทยให้ไม่ไปไหนและทำให้เรายังต้องทะเลาะกันอยู่ทุกวันนี้
อืม ครับ
มาจากประชามตินะฮะ
อืม
ผู้ร่างไม่ได้มาจากการเลือกตั้งโดยตรงใช่แต่ว่าเขาก็มาจากประชามติเหมือนกันแต่รัฐธรรมนูญ
อืม
40 เนี่ยคนร่างไม่ได้มาจากการเลือกตั้งโดยตรง
ครับ
และไม่ได้ผ่านประชามติด้วย
อืม
แต่ก็เป็นรัฐธรรมนูญที่ทุกคนบอกว่าดี
อืม
หรือส่วนใหญ่บอกว่าดีเพราะนั้นเอาแน่เอานอนไม่ได้แต่แน่นอนฮะเราอยากให้รัฐธรรมนูญนั้นเชื่อมโยงกับประชาชนโดยตรง
อืม
ประชาชนไม่ได้ อย่างร่างของเพื่อไทย
อืม
กับร่างของพรรคประชาชนเนี่ย
อืม
ยึดโยงกับประชาชนแน่ๆเพราะมาจากการเลือกตั้งโดยตรง
อืม
ขั้นต้นก่อนแล้วมาให้รัฐสภาเลือกตั้งอีกทีหนึ่งอันเนี้ยยังไงก็เป็นส่วนที่มาจากประชาชนแน่ๆรัฐธรรมนูญ
อืม
40 เนี่ยทำไมเป็นรัฐธรรมนูญที่ดีแม้ว่าจะไม่ได้มาจากการเลือกตั้งโดยตรง และแม้ว่าจะไม่ได้ผ่านประชามติก็เพราะกระบวนการในการยกร่างมีส่วนร่วมตั้งแต่ต้น
อืม
ถามตั้งแต่คำถามแรกเลยก่อนจะมีการยกร่างถามประชาชนว่าอยากได้อะไรคุณมีความฝันอะไรต่อประเทศนี้เหรอคุณอยากให้รัฐบาลหน้าตาเป็นยังไงอยากให้สสทำหน้าที่อะไรอยากให้กระบวนการตรวจสอบเป็นยังไงเขาถามประชาชนก่อนแล้วทำเป็นบทสรุปออกมา
ครับ
แล้วเอาบทสรุปนั้นไปยกร่างเป็นมาตรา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 พอออกมาเป็นมาตราแต่ละมาตราเขาไปถามประชาชนอีกว่าอันนี้โอเคไหม
อืม
ให้ประชาชนแปรยติเสร็จปุ๊บเอาเข้าสภา
ครับ
เข้าสภาเสร็จปุ๊บ ออกมาเป็นฉบับสุดท้ายละก็ยังเอาให้ประชาชนถามอีกรอบหนึ่ง
อืม
กระบวนการในการยกร่างเป็นเรื่องสำคัญเผลอๆอาจจะสำคัญมากกว่าที่มาสสรและสำคัญมากกว่าว่าปลายทางของใครเป็นคนอนุมัติ อาจจะเป็นประชามติก็ผลออกมาแล้ว5060มันก็แย่เพราะฉะนั้นในระหว่างทางการยกร่างเพราะฉะนั้นมันระหว่างทางการยกร่างเป็นกระบวนการที่สำคัญที่ถ้าเกิดให้ประชาชนมีส่วนร่วมมากที่สุดเนี่ยอันนี้จะมีผลที่จะทำให้รัฐธรรมนูญนั้นดีและเป็นของประชาชนจริง
อืมคือหลายคนก็อยากให้มันเกิดแบบนั้นแหละแต่ท้ายที่สุดคือก็ศาลรัฐธรรมนูญ
ๆครับ ก็ใช่ศาลรัฐธรรมนูญน่าจะมีอำนาจในการตรวจสอบทุกขั้นตอน
ออกมาแล้ว เออ
ในทางปฏิบัตินะ ไม่ได้บอกว่าเป็นไปตามกฎหมายนะแต่เขาจะมีวิธีในการตรวจสอบในทุกขั้นตอนนั่นแหละ แต่ถ้า ครั้งเนี้ยเขาตีเส้นแค่ว่า ยกร่างต้องทำประชามติ
ครับ
ประชามติมีทั้งหมดได้3ครั้ง
อืม
2ครั้งแรกอาจจะรวมกันก็ได้ก็คือเป็น2คำถาม
ครับ
และสสรต้องไม่ได้มาจากการเลือกตั้งโดยตรงตอนนี้เขาตีกรอบแค่นี้
อืม
ถ้าเดินตามนี้ได้ แล้วไม่แตะหมวด1หมวด2ซึ่งร่างของภูมิใจไทยและครม.เนี่ยไม่แตะหมวด1หมวด 2ร่างของเพื่อไทยเนี่ยผมยังไม่เห็นเต็มร่างแต่ผมเชื่อว่าเรื่องไม่แตะหมวด1หมวด2เนี่ยน่าจะ
อืม
ก็คงเป็นไปตามนั้น
ครับ
แม้ศาลรัฐธรรมนูญจะไม่ได้กำหนดก็ตาม
อืม <laughs> มีคนแซวมาไปโชว์ถามเหมือนผมถามเลย ถ้าประชาชนไม่ได้เลือกสสรจะเรียกว่าประชาธิปไตยได้ไงครับ
ก็ต้องไปดันต้องไปผลักดันให้สสรนั้นมาจากการเลือกตั้งของประชาชนให้มากที่สุดแม้จะไม่ได้มาจากการโดยตรง
อืม
อย่างน้อยเลือกไป3เท่า
ครับ
ก็ให้ประชาชน
อืม
ตัวแทนประชาชนในฐานะสภาผู้แทนราษฎรเขาไปเลือกจาก3เหลือ1เท่าหรือจะไปเลือกแบบสัดส่วนผสม
ครับ
ก็ได้ผมคิดว่าต้องยอมรับว่าประชาชนมีทั้งแบบประชาชนโดยตรง
อืม
และประชาชนในระบบรัฐสภาก็คือผู้แทนราษฎร
ครับ
ก็ต้องเข้าใจและต้องยอมรับว่าผู้แทนราษฎรนั้นเขาไปทำหน้าที่แทนเราเหมือนกัน
อืม
เราก็ไปเลือกสภาผู้แทนราษฎรโดยตรงใช่ไหม
ครับ
แล้วเขาก็ไปเลือกสสรโดยอ้อม
อืม
มันก็ โดยที่มาแล้วถือว่าใช้ได้
อืม
ที่มาแล้วถือว่ายึดโยงกับประชาชนแล้ว
ครับอันนี้เป็นเรื่องของแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งฮะคุณผู้ชมอันนี้ต้องพูดเพราะพี่ชูอยู่ในกรรมาธิการด้วย
ครับ
แล้วก็มีการประชุม2วันมาแล้ว แล้วก็ได้บทสรุปคร่าวๆมาเดี๋ยวให้พี่ชูมาอธิบายว่าหลังจากนี้กระบวนการทั้งหมด
ครับ
จะเป็นยังไงต่อสำหรับเรื่องของกรรมาธิการ
นิรโทษกรรม
นิรโทษกรรม
จบแล้วประชุมกันมาทั้งหมด8นัด11เช้าบ่ายอ่ะเขาเรียกเป็นช่วงเวลาประชุมอ่ะ
อืม อืม ครับ
ทั้งหมด11ครั้งภายในเวลา2เดือนเร่งมากนะฮะก็กลัวว่าพอมันมีสถานการณ์เรื่องจะยุบสภาใน4เดือนเนาะก็รีบ ออกมาแบบ กรรมาธิการสามัคคีกันดี
อืม
บรรยากาศของทุกพรรค ในสภา
ครับ
ร่วมมือร่วมใจกัน เพียงแต่ว่าโจทย์ที่ได้รับมาในชั้นวาระแรกคือสภาใหญ่อนุมัติมาเนี่ยมันเป็นโจทย์ที่ห้ามนิรโทษกรรมคดีทุจริต ห้ามนิรโทษกรรมคดีความผิดที่เกี่ยวกับมาตรา 112มันตีกรอบมาแบบนี้
ครับ ครับ
มันตีกรอบมาแบบนี้เพราะฉะนั้นในชั้นการยกร่างการไปยำรวมร่างต่างๆออกมาเป็นร่างกฎหมายที่จะเข้าสภาใหญ่อีกครั้งในวาระ2วาระ3เนี่ย มันจึงไม่มี ประเด็นที่ฆ่าฟันกันมากนัก
อืม
เพราะประเด็น112มันถูกยกออกไปแล้วห้ามทำประเด็นทุจริตมันถูกยกออกไปแล้วห้ามทำ
อ่าอ่าอ่า ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือแค่ว่า ผู้ชุมนุม เมื่อ20ปีที่แล้วตลอด20ปีที่ผ่านมา ประกอบไปด้วยเสื้อเหลือง
หลากสี
เสื้อหลากสีกปปส
เสื้อแดง
เสื้อแดงและ กลุ่มคณะราษฎรปี 6364ทั้งหมดเนี่ยในตลอดเวลา20ปีเนี่ย
อ่า
จะ คดีที่ไม่เกี่ยวกับ112และไม่เกี่ยวกับการทุจริตก็จะได้รับ การนิรโทษกรรม
อืม
จะมีเงื่อนอันเขาก็จะมีอะไรที่ทำให้ถึงแก่ชีวิตและบาดเจ็บสาหัสร้ายแรง
ครับ
อันนี้จะไม่ได้รับการนิรโทษกรรม
อืม
เจ้าหน้าที่รัฐจะไม่ได้รับการนิรโทษกรรมที่ไปฆ่าคนนะเนาะจะไม่ได้รับการนิรโทษกรรม
อืม ครับ
รวมๆแล้วก็เป็นอย่างนั้น
อืม
ทีนี้ในทางปฏิบัติแล้ว กลุ่มเสื้อเหลือง กลุ่มกปปส
ครับ
ยังไม่ได้เข้าคุก
อืม
คดียังอยู่ระหว่าง เหตุการณ์เขาเกิดขึ้นก่อนเนาะ
อืมอืม
ปิดสนามบินเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยเขาส่วนใหญ่แล้วยังไม่ได้เข้าคุกอยู่ระหว่าง ดำเนินคดีทั้งสิ้นแต่เรื่องแพ่งเนี่ยเขาจบไปเยอะละ
ครับ อืม
เขาจะโดนยึดทรัพย์โดนนู่นโดนนี่
อืม
ทั้งหมดนั้น เคลียร์หมดนิรโทษกรรมให้หมด
อืม
ไม่ต้องติดคุกแล้ว อยู่ระหว่างดำเนินคดีก็จะจำหน่ายคดี
ครับ
อยู่ระหว่างการฟ้องก็จะไม่ฟ้อง
ครับ
ไอ้ที่อยู่ระหว่างการเรียกทรัพย์เพื่อจะยึด
อืม
ก็ไม่เรียกแล้ว
อืม
แต่ที่ทรัพย์ที่ยึดไปแล้ว
อันไหนทำแล้วก็ทำไป
ยึดไปใช่คืนไม่คืน
อ่า
ร่างเริ่มต้นเนี่ยขอคืนด้วยแต่ว่ากรรมาธิการเห็นว่าคืนไม่ได้มันไปพัวพัน
อ่า ครับ
เช่น ของการท่าอากาศยานก็คือสนามบินเนี่ยนะ เขายึดทรัพย์ไปแล้ว เงินมันเข้าไปอยู่ในบัญชีรายรับรายจ่ายแล้ว
ครับ
ถ้าจะต้องคืนเขาจะต้องควักเนื้อ ของเขาออกมาจ่ายนั่นมันไม่แฟร์เนาะเพราะเขาเสียหายจริง
ครับ
นอกจาก ไม่จ่ายค่าเสียหายเขาแล้วเนี่ยยังจะไปเรียกคืนเขาอีกอะไรเนี่ยนี่มันไม่แฟร์เพราะนั้นก็เลยเรื่องนี้ก็เลยตกไป
อืม
ก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้มีปัญหาละฮะเพราะในทางปฏิบัติจริง ที่เรียกทรัพย์ได้จริงๆและยึดไปแล้วเนี่ยมีแค่5 ล้านบาท
ครับ
5 ล้านบาทเพราะนั้นเรื่องนี้ก็ รอมชอมกันด้วยดีก็คือโอเคเพื่อซื้อ เพื่อให้มันตอบโจทย์สังคมได้ว่าไม่คืนเงิน
อืม
คืนเงินนั้นมันบาดใจอ่ะ
อืมอืม
ก็ทุกคนก็โอเคในกรรมาธิการก็โอเคแต่คนเสื้อแดงส่วนใหญ่
ครับ อืม
คดีจบหมดแล้ว
อืม
ติดคุกหมดแล้ว
อืม
ออกจากคุกเกือบหมดแล้ว
ครับ
คนเสื้อแดงกลุ่มนี้อาจจะดูแล้ว สิ่งที่จะได้ก็คือล้างมลทินประวัติจะหายประวัติอาชญากรรมจะหาย
อืม อ่า อ่าอ่าอ่า
อันนี้ก็คือส่วนที่กลุ่มของคนเสื้อแดงได้รับ
ครับ
คนเสื้อเหลืองก็จะได้อย่างที่บอกฮะไอ้ที่ยึดทรัพย์ไปแล้วก็ไม่ยึด
อืม อืม
อะไรเงี้ยนะฮะก็กปปสนี่ยังไม่เคยติดคุกก็จะได้รับการนิรโทษกรรม
ครับ
มันเป็นการนิรโทษกรรมที่คาบเกี่ยว20 ปี
อืม
มีผลตั้งแต่1 มกราคมปี
อืม
48 จนกระทั่งถึง16 กรกฎาคมวันที่โหวตวาระรับหลักการนั่นแหละ
ครับ
ปี 68 มันก็เป็นเวลาเกือบ20
อืม
ปี
ครับ
คดีเยาวชน
กลุ่มที่3อันนี้กลุ่มที่ 3
112 อันนี้ กฎหมายไม่อนุญาตให้นิรโทษ112แต่ คดีนั้นมันมีกระบวนการทางคดีเยาวชนอยู่แล้ว
ครับ
ซึ่ง ถ้ากฎหมายเป็นไปตามนี้โดยไม่มีการแก้ไขในชั้นสภาใหญ่
ครับ
คือวาระ2วาระ3กฎหมาย ที่คนเด็กเยาวชนเนาะเฉพาะเด็กนะต่ำกว่า18เนี่ย ก็อาจจะได้มีกระบวนการทำแผนอบรมฝึกนิสัย
ครับ
เพื่อจะไม่ดำเนินคดี
อืม
ก็จะเป็นลักษณะแบบนั้น
ผมสรุปให้กลุ่มแรกเสื้อเหลืองกปปส. กลุ่มนี้ก็คือใครที่ถูกดำเนินคดีอยู่ระหว่างดำเนินคดี ยึดอันนี้ นิรโทษให้
ใช่ก็นี้โทษไปผมว่าสังคมไทยโอเค
อยู่ที่ระหว่างดำเนินการเรื่องเงินด้วยก็นิรโทษให้แต่ว่าถ้าอันไหนที่ดำเนินการเรื่องเงินยึดทรัพย์ยึดอะไรแล้วอันนี้ไม่ได้คืนกันไม่ว่ากัน
ครับ ครับ
กลุ่มเสื้อแดงก็คือใครที่ต้องขังแล้วพ้นโทษแล้วอะไรออกมาอันนี้ใช้พรบล้างมลทิน
อ่าฮะก็มาใช้กฎหมายตัวนี้แหละมันจะล้างมันไม่มีโทษตั้งแต่ต้นอ่าฮะแต่ถ้าจะมีใครติดคุกอยู่ก็ได้ออกเหมือนกัน
กฎหมายตัวนี้ มัน แล้วก็ของ กลุ่มเยาวชนอันนี้ให้ไปใช้กฎหมายเยาวชน
ใช่ อ่าฮะ
อันนี้เป็นสาระสำคัญนะฮะ
ครับ
ก็เดี๋ยวรอดูนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่หลายคนรอคอยว่าสรุปแล้วนิรโทษกรรมจะออกมาแบบไหนอย่างที่พี่ชูบอกนะครับก็เป็นไปตามนี้เดี๋ยวรอเข้า
ครับ
ที่ประชุมสภานะฮะวาระ2วาระ 3เดี๋ยวติดตามกันนะครับวันนี้หมดเวลาของ
ครับ
Thailand Connect แล้วนะฮะผมกับพี่ชูลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบพระคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ